นวัตกรรมการป้องกัน นวัตกรรมเพื่อสังคมจากจุฬาในด้านการป้องกันโรค ผลงานจากอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์จุฬาร่วมกับบริษัทแนปสลูปจำกัด อีกหนึ่งบริษัทสตาร์ทอัพจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาซึ่งเป็นสเปรย์โพลิเมอร์ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองเชื้อโรคและไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีประสิทธิภาพเทียบเท่าหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และได้มาตรฐานสากลเป็นนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยในช่วงที่ผ่านมา ลดขยะอันตราย และลดการใช้หน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งที่มีต้นทุนสูง ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์มีหน้ากากอนามัยใช้อย่างเพียงพอ จนได้รับการต่อยอดนำไปผลิตจำหน่ายโดยภาคเอกชน